วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ พระสัญญา ข้อพระคัมภีร์ ลูกา บทที่สอง ข้อ ยี่สิบห้า ถึงข้อ ยี่สิบแปด กล่าวว่า นี่แน่ มีชายคนหนึ่งในกรุงเยรูซาเล็ม ชื่อซิเมโอน เป็นคนชอบธรรม และเกรงกลัวพระเจ้า และคอยเวลา ซึ่งพวกอิสราเอลจะได้รับความบรรเทาทุกข์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตกับท่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงสำแดงแก่ท่านว่าท่านจะไม่ตายจนกว่าจะได้เห็นพระคริสต์ของพระเป็นเจ้า ซิเมโอนเข้าไปในบริเวณพระวิหาร โดยพระวิญญาณทรงนำ และเมื่อบิดามารดาได้นำพระกุมารเยซูเข้าไป เพื่อจะกระทำแก่พระกุมารตามธรรมเนียมแห่งธรรมบัญญัติ ซิเมโอนจึงอุ้มพระกุมารและสรรเสริญพระเจ้าว่า นับเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์ยิ่งที่มีพระสัญญาจากพระเจ้าที่บอกว่าคุณมีชีวิตอยู่เพื่อได้เห็นพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าเกิดมาในโลก ซึ่งเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่คุณคาดหวังมาตลอดชีวิตของคุณ การได้อุ้มพระเยซูไว้ในแขนของคุณ การได้อุ้มพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินและสร้างตัวคุณเองเอาไว้นับเป็นสิ่งอัศจรรย์มากทีเดียวเช่นกัน มิน่าล่ะ ซิเมโอนจึงเต็มล้นด้วยความยินดี เช่นเดียวกับซิเมโอน เรามีพระสัญญาอัศจรรย์ที่เรามุ่งหวังเอาไว้ด้วยเช่นกัน ดูสิ่งที่พระเยซูทรงตรัสไว้กับเรา พระองค์ทรงตรัสว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิต ผู้ที่มาหาเราจะไม่หิว และผู้ที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลย ผู้ที่มาหาเรา เราก็จะไม่ทิ้งเขาเลย เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา ดังที่พระบิดาทรงรู้จักเรา และเรารู้จักพระบิดา และชีวิตของเรา เราสละเพื่อแกะ เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้น แกะนั้นจะไม่พินาศเลย และจะไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือของเราได้ เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต ผู้ที่วางใจในเรานั้น ถึงแม้ว่าเขาตายแล้ว ก็ยังจะมีชีวิตอีก เราอธิษฐาน พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงให้ข้าพระองค์วางใจในพระสัญญาของพระองค์ด้วยสุดใจเถิด อาเมน